มีคนพูดถึงกันเยอะนะครับผมระหว่าง แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ กับ สองห้าศูนย์ อาร์ สองคันนี้มีความแตกต่างหรือเขาเรียกว่าจุดเด่นแตกต่างกันยังไงเนาะมาเริ่มที่ สองห้าศูนย์ กันแล้วกันนะคันนี้ก็สเปคโดยรวมนะเอาเอาอย่างแรกเลยสเปคโดยรวมเหมือนเหมือนกันนะครับคันเร่งไฟฟ้า power mode นะครับผมแค่ว่าตัวนี้ สองห้าศูนย์ อาร์ ไม่มี traction control นะ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ มี traction control อ่ะมาถึง feel การขับขี่ feel การขับขี่ก็มาเริ่มคล่อมกันเลย เริ่มจากอ่าท่านั่งดูค่อนข้างกระชับเนาะก็สมกับเป็นรถสาย ดับเบิล อาร์ แหละและที่สำคัญก็คือยกรถตั้งตรงแม่เบามากเบาเบาแบบเบาสุดยอดเลยน้ำหนักคันนี้รู้สึกว่าประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าโลเองประมาณนี้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดโลนี่แหละจำไม่ได้ละใครอยากรู้รายละเอียดก็คอมเมนต์เพิ่มเติมได้เดี๋ยวทำคลิปแยกไปให้นะแต่ละคันถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้เดี๋ยวทำคลิปแยกไปให้นะครับผมอ่ะ feel การขับขี่นะครับอ่ะแฮนด์ประมาณนี้ไม่หมอบจนเกินไปแต่ก็หมอบพอประมาณนิดนึงให้ได้ feel แบบรถสนามนะแต่คันนี้เป็นรถสนามเนาะคือเขาทำมาแบบเหมือน Honda เขาจงใจทำมาเพื่อแบบใช้งานในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะแล้วก็เรื่องของกำลังเครื่องยนต์ละกันคันนี้รอบต้นเขาจะรู้สึกแบบอืมตื้อๆนิดนึงอ่าตามสไตล์สองห้าศูนย์นะแต่พอช่วงรอบปลายเนี่ยเฮ้ยแม่งขับสนุกมากขับโคตรสนุกเลยแล้วก็ด้วยน้ำหนักเบาช่วงล่างดีด้วยคันนี้เข้าโค้งโคตรคมเลยย่ายยางดีๆสักคู่หนึ่งนะแบบเข้าโค้งคมมากนะอ่าคันนี้ประมาณนี้คันนี้ก็จะเด่นในเรื่องของการควบคุม feeling การพับโค้งแล้วก็ความเบาและความคล่องตัวนะ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ อย่างที่บอกคันนี้เรารู้ๆกันอยู่แล้วสี่สูบเสียงหวานสองร้อยห้าสิบซีซีแน่นอนต้นแหละพละกำลังต้นแม่งแบบเวฟอาจจะแซงได้นะอ่าใครออกตัวไม่ดีจะจะโดนเวฟแซงได้อ่ะ feeling ขับขี่โอ้รู้สึกว่าดูดูบึกกว่าเยอะเลยพอเอาขามาวางไว้แล้วดูบึกกว่าเยอะมากพอยกรถตั้งตรงหนักกว่าด้วยนะหนักกว่าด้วยเช่นกันหนักกว่าด้วยอ่ะแฮนด์ตำแหน่งตำแหน่งแฮนด์ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันไม่ต่างกันมากเหมือน แซด เอ็กซ์ จะแฮนด์เขาจะตกลงนิดนึงนะจะงุ้มลงนิดนึงแต่บอกเลยว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นิดนึงนิดนึงแล้วกันเดินทางไกลก็อาจจะเมื่อยเมื่อยทั้งคู่เลยแหละนะแต่เรื่องเครื่องสองห้าศูนย์เนาะเดินทางไกลอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าใช้รอบสูงกันทั้งคู่เลยนะก็อาจจะต้องมีพักทุกๆร้อยโลอะไรกันมากก็ว่ากันไปนะก็สำหรับพละกำลังของเครื่องยนต์บล็อกนี้ผมบอกเลยว่าอย่างที่บอกว่าต้นไม่มีเลยออกตัวโดนเวฟแซงก็แต่แต่จะไปสนุกตอนที่ช่วงประมาณหมื่นรอบขึ้นก็จะวิดไว้ตามสไตล์เสียงสี่สูบเนาะแรงปลายนี่คือแบบขับสนุกมากไหลมาเรื่อยๆไหลไปเรื่อยยันประมาณเกือบสองร้อยเลยคันนี้ประมาณนี้ก็มาพูดจุดเด่นกันเลยไหมสรุปกันเลยจุดเด่นนะเราขี้เกียจพูดเยอะเนาะสเปคก็ไปหากันดูได้หรือว่าถ้าใครอยากรู้สเปคจริงๆอยากให้ทำคลิปเรื่องสเปครีวิวคันนี้หรือว่าคันนี้อยากยังสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวทำคลิปแยกให้สองคลิปเลยก็จุดเด่นนะคันนี้อย่างที่บอกไปคันนี้จะเด่นในเรื่องของน้ำหนักเบาการควบคุม control และการเข้าโค้งนะคันนี้เบาหมดเลยทุกอย่างนะครับขับสนุกมากนะครับเบาพลิกเลี้ยวง่ายนะส่วนคันนี้ แน่นอนนะครับผมอรรถรสของรถบิ๊กไบค์เนี่ยมาเต็มเสียงสี่สูบเนาะ แล้วก็ซดน้ำมันชิบหายเลยอ่ะประมาณนี้แล้วกันอ่ะ control ต่างกันนิดนึงด้วยอ่ะ control ต่างกันนิดนึงด้วยน้ำหนักเขาก็ประมาณร้อยเก้าสิบโลร้อยเก้าสิบโลนะ ประมาณร้อยเก้าสิบโลหนักด้วยแล้วก็อาจจะไม่คล่องตัวเท่าสองห้าศูนย์ อ่าแต่ขับได้นะใครที่ชินกับน้ำหนักก็ขับได้แบบ เขาเรียกแบบ เรียกว่าไงอ่ะ ขับได้แบบพิวๆได้เหมือนกันนะแต่ก็ต้องฝึกนิดนึงนะเขาน้ำหนักค่อนข้างเยอะแล้วก็ พละกำลังรอบต้นเขาก็ไม่มีเนาะ ก็ประมาณนี้คันนี้ สำหรับใครที่สนใจนะรถแต่ละคันก็บอกผมได้ติดต่อผมได้ครับที่ ไลน์ หรือเบอร์นะครับศูนย์ เก้า สอง แปด สี่ สอง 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 หนึ่ง สอง นะครับผมร้านเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทย service รถก่อนส่งมอบนะครับผมมีรับประกันหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแล้วก็ภาษีพรบต่อให้ฟรีครับผม